สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเรากำลังจะไปอยุธยาค่ะ เราจะพาเพื่อนๆไปที่ Wat Phananchoeng นะคะ แล้วก็พาไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กุ้ง ก๋วยเตี๋ยวเรือเขาบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือมิชลิน ชื่อป้าเล็กนูเดิล ไม่ชื่อนี้หรอกอ่านตาม Google Map ตอนนี้เราแวะเติมน้ำมันกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่อยุธยานะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังจะไป ศาลอะไรนะ
เจ้าแม่กวนอิม
ไม่ใช่ จะพระนางสร้อยดอกหมากกันนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ วันนี้น้องเขามาไหว้พระสมใจได้ถวายสังฆทาน ได้เซียมซี
นั้นเหมือนจะเป็นความตั้งใจของคุณหรือเปล่า
มากมาย ตรงไหนตอนสั่งวายสังฆทานเหรอ
ใช่
ตรงนี้มีแบบ
อาหารปลา
เออ ใช่ เป็นคลอง
ไปดูปลาหน่อยดีกว่า
นักท่องเที่ยวสาวท่านหนึ่ง
แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะหมายถึงว่าถ้าบางทีอะเวลาเรามาอยุธยาใช่ปะ เราก็ต้องเหมือนไปเก็บอะตามที่ต่างๆวัดต่างๆอะแต่ถ้าแบบ เรามีจุดมุ่งหมายเลยเรามาวัดนี้แล้วเราก็มาไหว้กัน แบบนี้ต้องมีเสียงสีเนาะ
หรอ โอเค สนใจ
อยากเลยแต่งหน้า
หน้าดำมากเลย
นั่นดิทำไมดำขนาดนี้
แสงไม่เข้าเปล่า
นกจิลับ ไปดีกว่า
อ้าวดูปลาแล้วเหรอ
ไม่มีอะไรทำแล้วอืมป้าสองตัว
อ่าโอเคงั้นไปงั้นเรากลับไป กินกันต่อ มีแต่วันที่นี่ในบัสนุ่มร้องเพลงเลยเนี่ยใช่คอนเสิร์ตนะ
A few moments later.
ยาวอ่อนปะ
ฉันอยากจะรู้ว่าคุณจะรู้ตัวเมื่อไหร่ <laughs> คนเดินคนเดียว พอปุ๊บปุ๊บก็จะแบบเนี่ยดูทอดทิ้งเราถึง
พอไม่สนใจก็ว่าพอพอพูดเยอะก็แบบพูดมากจังอะไรอย่างเงี้ยเอาอย่างงี้กันแน่
ตอนมาถึงรถ
ทำเสียงเหมือนพี่ราโชว์เร็ว อุกอุกแล้ว
ไม่เอาโดนทำร้ายร่างกาย
ชอบของ เตี๋ยวเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมู กากหมู
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอ ว่าแบบว่าโอ้ยกินนิดเดียวอร่อยมาก ป้อนไหน
มันดีปะ
ป้อนไหน
ไม่อะ
มันต้องแกะเปลือก
มีมือไหมอุ้ยกระดูถั่วดี ม่วงสวย ว้ายโดน
อืมอร่อยอ่ะ
กินไงอะ
นี่เท่าไหร่อ่ะ พอละ
งำงำงำ
งำงำงำ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดมหาธาตุนะคะเพื่อนๆชตชก็คือชาวต่างชาติมากมายรวมทั้งคนนี้ด้วยที่ถือถั่ว ทำไมวัดมหาธาตุถึงคนเยอะวะแก
ถ้าคุณเป็นนักท่องเที่ยวคุณต้องมาที่นี่แน่เลย แกขาดไทยอะไรนี้แกเข้าไปดูไหมอ่ะ
<laughs> ไม่เอาอ่ะคนเยอะ ถ่ายข้างนอกกันไหม
อ่ะกิน
เพราะแต่เคยคิดว่าแบบถ้าเกิดเราไม่มีช้อนอ่ะเราสามารถใช้อันเนี้ยเป็นช้อนในการกินได้
มีความคิดสร้างสรรค์
อืม
A few minutes later.
ก็เหนื่อยนิดนึง
เย้ถึงแล้ว วันนี้เรามาพักกันที่โรงแรมเซ็นทารานะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงแล้วเพื่อเสด็จจะถึง
เหนื่อยเหลือเกิน เขาบอกว่ามีฟิตเนสอยู่ชั้นสิบเก้ามีสระว่ายน้ำยี่สิบ
เอ้ยเขาจุดเขาชุดว่ายน้ำมาเอ้ยว่ายน้ำไม่ได้เอามาเอามา แต่ว่าชุดออกกำลังกาย เอ้ยไปออกกำลังกายกันพรุ่งนี้ มาทางนี้เหรอทางนี้เหรอ ฮัลโหล
เตรียมใหม่ได้ไหม
ไม่ได้ มันดูเลียว เฮ้ยวันนี้ทำไรอ่ะ อย่าอือนะ เฮ้ย มีไมโครเวฟด้วยว่ะเหมียว เกินไปมาก มีตู้แช่ไวน์ด้วย
เฮ้ยมันเท่อะมันกดตุ๊บ
ห้องน้ำใหญ่แบบปะ
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บเออมันใหญ่มาก
อืมจะให้ใช้อะไรกันแน่วะ
คุณพี่เออใหญ่กว่าห้องครัว
<laughs> อ่างก็มี มีอะไร
ห้องส้วม
ห้องอื้อ
มีเพลงให้ด้วย
ให้เพลงด้วยอ่ะ มันขึ้นเองวะ
หอมเยอะห้อง
ก็ดี อยู่มันก็มีทีวีขึ้นมาเองค่ะทุกคน ให้ดูวิวเดี๋ยว อืม วิวดีมากเลยอะแต่กระจกลืมเช็ดนิดหน่อย ที่จอดรถคือคือเข้าทางเดียวกับเซ็นทรัลอยุธยาเลยนะคะ ส่วนที่จอดรถก็ใช้ที่จอดเดียวกับเซ็นทรัลก็อาจจะมีความ วุ่นวายนิดหน่อย ดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง มีชัก ฮึบ โห เปิดไฟเลยนะ
หน้าเคาน์เตอร์ตรงเนี้ยให้หน่อย เย้
แล้วก็มีไมโครเวฟ มีตู้แช่ไวน์ทำไมเพลงมันดัง อันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยมีจานชามให้ด้วย แล้วก็มีเครื่องชั่งน้ำหนักด้วย แล้วก็มีไดร์เป่าผม อันนี้มีอะไรอ่ะ โห อ๋อ เป็นระบบไฟ จะตกใจอะไรวะกู อันนี้มีอะไร รองเท้ามี slipper ด้วย นี่ค่ะคุณหญิง น้องเหมียวมาเปิดห้องน้ำทำไมมากมายไก่กอง
นะในนี้มันปรับไงวะ
มันทำไมหรอ
มันปรับไงอ่ะ เอาออกยังไงอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
ขนาดบ้านกูจนนะกูยังรู้เลยว่าเป็นไง
ไม่รู้อ่ะ ก็แกหล่อนไปโรงแรมบ่อยนี่
ไม่เกี่ยว
รู้สึกดีอ่ะ
ที่มาเที่ยวเหรอ
บรรยากาศมันฮีลิ่ง
เพลง เบื่อ YouTube อีกแล้วดูแต่ YouTube เบื่อเบื่อ
เนี่ย แล้วก็จะเปิดเพลง เบาหวานไม่ต้องไปโรง ทำไมเปิดมาเป็นดีอะ
เพราะว่ามีคนมีผู้สูงอายุมาเปิดไว้ ไม่ได้รีวิวว่าเห็นห้องข้างๆนะคะ ดูสิเห็นห้องข้างๆจริง เลยด้วยเหมือนมด
ไม่มีเพลง สตรีทฟู้ดอินเดีย
จริงที่เนี่ยถ้าจะสูงที่สุดเลยนะเนี่ยแถวเนี้ย เราสั่งบราวนี่ Memorize เอ้ย Memorize บราวนี่มากินนะคะมีนมหลอดด้วย นี่ อร่อยไหม
อร่อย
ถ่ายได้ไหม
ไม่ได้หน้าสด
<laughs> ห้องอื่นก็เขาก็คงอยู่อะค่ะ แต่ว่าเขาปิดไฟก็เอาม่านปิดกันหมดเป็นห้องเรา
น่ารักจังอะลองดูหัวดิ
จะเสร็จได้ยัง
อายเขาอายเขาทำไมคือไม่ไม่ลงอะไรเลย อยากให้ฟังแบบ
Content creator สาวท่านหนึ่งผู้อาย
ก่อนนะจะเริ่มจาก breakfast ก่อน
แต่กินอันนี้ก่อนเหรอ
ตอนนี้เป็น behavior เป็นเริ่มจากผัก ไม่ถามเหตุผล
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ รู้สึกมันหนักท้องเหรอ
คือบอกว่ามันมี trick ก็คือว่า ปกติอินซูลินของร่างกายเราอ่ะ มันก็จะพุ่งเวลาที่เจอน้ำตาลถูกปะหรือว่าแป้ง เพราะฉะนั้นถ้าเราไปกินเริ่มจากอาหารมันก็จะไม่ได้พุ่งมาเราค่อยเริ่มจากอาหารไปโปรตีนไปคาร์โบไฮเดรตแล้วค่อยไปน้ำตาล ถ้าว่ากินของคาวก่อนแล้วค่อยกินของหวานโอเค
อืมอะไรละ
แต่ถ้าเราแบบหิวเรากินของหวานเลยน้ำตาลจะชูดเราจะเป็นเบาหวาน
อ๋อ นั่นคือการแบบเบาหวานเหรอ
One eternity later.
ชอบไหม ดี
What you talking about?
ชอบที่มาที่นี่ไหม
What you talking about?
ชอบไหม
What you talking about?
How do you like it?
Fourteenth floor.
Yes. Okay.